เอาล่ะวันนี้ volume ตลาดเยอะมากเลยอ่ะพี่กัส
ครับผมก็ประมาณหนึ่งแสนล้านนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าก็มีเรื่องหนึ่งนะฮะที่
ฮะ
ยังน่ากังวลนะก็ ในส่วนของตัวเซ็ตนะ
โอ้
ที่เมื่อเช้านี้ที่เราได้คุยกันไปนะครับว่า
ค่ะพี่
ไม่รู้นั้นคุณจำได้หรือเปล่าที่ผมบอกไปเมื่อเช้านะฮะว่า ไอ้ตัวเนี่ยตัวเส้นที่มันยุ่งยุ่งเหยิงกันตรงเนี้ย
อ๋อมันกระจุกกันอยู่
อ่าใช่ที่มันเดี๋ยวทั้งเส้นสีม่วงสีเหลืองสีเขียวเห็นไหมเอ่ย
อืม ค่ะ
อ่าที่มันชนชนกันอยู่ช่วงเนี้ยประมาณสักหนึ่งหกหกศูนย์
ค่ะ
อ่าที่เราคุยกันไปเมื่อเช้านะฮะซึ่งเราก็บอกแล้วว่า แนวแบบเนี้ย
อืม
คือ คนกันหลายๆแนวแบบเนี้ยโอกาสผ่านยากนะครับซึ่งวันนี้ก็ภาพเป็นอย่างนั้นจริงๆขึ้นไปหนึ่งหกหกศูนย์เลยฮะแล้วก็ย่อลงมาจริงๆอ่านะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ โดยสรุปวันนี้ก็ต้องบอกว่าแม้จะดูดีนะแม้ว่ายังปิดบวกนะแต่ว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยดูแล้ว ยัง ยังไม่ได้มั่นใจว่าการ rebound รอบนี้จะเป็นรอบใหญ่
อืม
อ่าเพราะว่าเขายังไม่สามารถที่จะทะลุไอ้ตัววงวงสีฟ้าเนี่ยขึ้นไปได้นะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็
อืม
กลยุทธ์คือขึ้นขายย่อซื้อเล่นแบบนี้ไปก่อน
ขึ้นขายย่อซื้อนะ
ครับผมแนวต้านก็หนึ่งหกหกศูนย์นะฮะที่เดิมนะครับ
นี่ หกหกศูนย์
อ่าส่วนแนวรับก็ประมาณสักหนึ่งหกสี่ศูนย์ก็แล้วกัน
สี่ศูนย์ อ่าจดไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทีนี้หุ้นที่เรามีอยู่ล่ะคะพี่การ์ด
ครับผม หุ้นเมื่อเช้านี้เป็นตัว จี พี เอส ซี เนาะ
ใช่
ก็ไม่ไหวนะฮะ <laughs> เด้งไม่ไหวนะคือเปิดโดดนะฮะแล้วมันก็
อืม นี่แรง
เออนะครับก็เอาเป็นว่า อ่าวันนี้จริงๆมันมันมันลงมาจุดที่เป็นแนวตัดสินแหละหกสิบแปด
ค่ะ
นะฮะเอาเป็นว่าลุ้นพรุ่งนี้อีกนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าหลุด
อือฮึ อืม
หลุดหกสิบแปดก็ก็ต้องยอมออกไปก็ต้องยอมออกไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อ่าเมื่อเช้าเนี่ยเราแนะนำไปในเรื่องของตัวราคาน้ำมันนะที่มัน ย่อลงมานะครับแล้วก็อ่าเล่นกลุ่มนี้เพื่อลักษณะของการ
ค่ะ
rebound นะแต่ปรากฏว่ามันมันก็ rebound แต่พอ rebound ปุ๊บมันมันไม่สามารถจะผ่านนกแนวต้านตรงเจ็ดสิบบาทตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ถ้าถ้าย่อหลุดหกสิบแปดผมว่าก็ก็อาจจะต้องยอมออกไปก่อนนะครับแล้วก็รอจังหวะรอบใหม่อีกทีนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่กัดมีหุ้นโรงพยาบาลด้วยไหมคะ
ใช่ บี ดี เอ็ม เอส ครับ
บี เอ็ม เอส เนาะวันนี้ก็โรงพยาบาลก็มาเยอะเลยนะคะ
อ่าวันนี้ขึ้นมาใช่ครับ
อืม
ก็ตัวนี้ยังเป็นตัวที่เราชอบอยู่ นะครับก็
ค่ะ
story เราเล่าเล่าให้ฟังไปแล้วนะฮะว่าในส่วนของการที่เราไปเปิดความสัมพันธ์เนี่ยนะฮะกระชับความสัมพันธ์กับทางด้านซาอุรอบใหม่
ค่ะ
อ่านะฮะซึ่งตรงนั้นก็แน่นอนครับมีสองโรงพยาบาลในประเทศไทยที่ที่ได้ประโยชน์ก็คือ บี เอช
ค่ะ
อ่ากับ บี ดี เอส ที่ได้ประโยชน์เยอะๆนะฮะเพราะว่าเขามีอ่าผู้ป่วยที่เป็นชาวตะวันออกกลางค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแต่ว่าทำไมถึงชอบตัวนี้เพราะว่า
ค่ะ
บี เอช เนี่ยเขาไปไกลแล้วเห็นไหมเห็นกราฟไหมเขาวิ่งขึ้นไปไกลแล้วเห็นไหมเอ่ยแต่ บี ดี เอส เนี่ย ยังยังเขาเรียกอะไรยังยังพอจะมี gap ให้เล่น อ่านะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงเลือกเป็นตัว บี ดี เอส มานะครับ
พี่ แล้ว ทีเอชจี
ครับผมถ้ามีอยู่
นะคะไม่สนเหรอ อ๋อ
อะไรนะฮะ
ยังไม่จบยังไม่จบเชิญต่อค่ะ พอดี
ไม่ไม่ถ้ามีอยู่ยังถือได้ถ้าถ้ามีอยู่ยังถือได้แค่นั้นเอง
โอเค ที เอช จี ล่ะคะพี่ไม่สนเหรอ
ที่อ๋ออันนี้มันมันไม่ได้เกี่ยวกับกับผู้ป่วย ผู้ผู้ป่วยต่างชาติเนาะตรงนี้
ต่างชาติ
น่าจะเป็นเรื่องของการเก็งกำไรเนาะเพราะว่าทางผู้บริหารเขาอ่ะหมอหมออะไรนะหมอบุญใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าค่ะ
ซื้อทุกวันเลยซื้อทุกวันเลยก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วว่าว่าเขา อะไรยังไงนะเราเราไม่รู้นะแต่ว่า <laughs> ก็กราฟสวยกราฟสวยโอ้โหวิ่งเป็นจรวดเลยนะฮะอ่า
ค่ะ เนอะ อืม โอเค
ใครมีอยู่ก็ run trend แล้วกันนะครับแต่ว่าก็อย่าให้หลุดห้าห้าหลุดห้าห้าก็ก็ล็อกกำไรมาบ้างนะฮะ
ต่อเนอะ ค่ะการโอเคอ่ะทีนี้เป็นตัวทีเฟกบ้างล่ะคะพี่การค่ะ
อ่ะโอเคที่เฟกเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ต้องบอกว่าพอได้อยู่นะครับแต่ว่า เหมือนกับเมื่อเช้านี้แหละที่เราพูดคุยกันมานะครับว่า
อืม
ไอ้ตรงแนวที่มันติดหลายๆแนวเนี่ยมันคือแนวเนี้ย
ค่ะ อืม
อ่ามันมีทั้งแนวขวางแนวเอียงแนวเส้นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่าเราก็บอกเออเราก็บอกแล้วว่าพันหนึ่งเนี่ย
เหมือนเพชรเลยนะ
น่าจะผ่านยากนะอ่าพันหนึ่งน่าจะผ่านยากวันนี้ก็เกือบพันเลยเกือบพัน
ค่ะ
อ่านะครับเพราะนั้นก็ก็ยังเป็นแนวต้านอยู่ นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเออถามว่ามันแบบ
ค่ะ
ต้องเล่น short เลยไหมเนี่ยผมยังมองว่าเออมันยังอยู่ในช่วงของการ rebound ก็คือยังแบบย่อ long ได้นะฮะเพียงแต่ว่า upside มันนะอาจจะอยู่ประมาณสักหนึ่งพันตรงเนี้ยถ้าเด้งขึ้นไปก็ต้องอ่ารู้จักล็อกกำไรก่อนนะครับ
อืม โอเคขอทองคำนิดนึง
อ่าโอเคส่วนทองคำนะครับ เป็น ไอ คิว เอ็กซ์ ที แอล ดีกว่าเนาะ
อ่ะ
อ่ะโอเคทองคำตอนนี้ก็ให้ดูบริเวณเส้นสิบวันกันแล้วกัน
ค่ะ
ตัวเส้นสีเหลืองนะประมาณหนึ่งเก้า หกศูนย์นี่แล้วกันนะอ่ะนะ
ค่ะ
อ่ะถ้าไม่หลุดหนึ่งเก้าหกศูนย์นะฮะก็ยังย่อลอง
อืม
ครับผมแต่ถ้าใครอยากจะเล่น short ผมคิดว่าใจเย็นนิดนึงนะรอให้หลุดหนึ่งเก้าหกศูนย์เราค่อย short ตามไปจะดีกว่านะครับเพราะมันจะหลุดเส้นสิบวันลงมานะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ตลอดประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เนี่ยมันมันมันไม่หลุดสีเหลืองเลยเห็นไหมเอ่ย
ค่ะ
อ่ะนะครับเพราะนั้นก็ถ้าจะ short รอให้มันหลุดเราค่อย short
มาหลุด
นะตอนนี้ยังย่อ long อยู่
โอเค
นะครับ
ย่อลองได้เลยพี่กันตอนนี้มีคำถามจากพี่ๆนักลงทุนมา มีพี่ท่านหนึ่งติด
ได้ครับ
ยู บี อี อยู่พี่กัส
นี่ก็คือหลุดยังเอ่ยสองบาทยี่สิบยังไม่หลุดเนาะก็ทนนิดนึงแล้วกันมันก็ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมแบบ
ค่ะ
จะจะจะให้จะหลุดลงมาให้คัดก็ไม่ยอมเลย <laughs> แต่จะเด้งก็ไม่ยอม
นั่นน่ะสิไม่ไปไหน
อึดอัดนิดนึงก็ได้เนี่ยก็ก็เออมันไม่ไปไหนก็อึดอัดนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมอ่าแต่ว่าเทรนโดยรวมในปีนี้มันจะมีเรื่องของตัว
นะคะ ค่ะ
เอ็ม แอนด์ เอ เข้ามานะฮะตัวรายได้กำไรยังดีอยู่จริงๆต้องบอกว่าตอนที่มาแนะนำเนี่ยเรามองว่ากำไร
อืม
คิว สี่ จะออกมาดีนะมันก็ดีจริงๆนะ
อืม
มันดีจริงๆนะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านแต่ราคาหุ้นมัน
อืม
มันไม่มันไม่ดีกับเราด้วย
อืม
เข้าใจไหมเออคือกำไรออกมาดีแต่ราคาหุ้นเขาไม่ไปนะครับมันก็
ค่ะ
เนาะก็
โอเคก็
ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะฮะก็ก็อดทนนิดนึงแล้วกันนะ
ถ้าไม่หลุดก็ถือต่อ
อ่าแต่แต่แต่ใช่แต่แต่ยังถือได้อยู่นะครับ
นี่ได้เลยพี่กัดลานนาพี่กัดมองแนวรับเท่าไหร่คะ
ลานานะฮะลานาลองดูแนวรับประมาณเนี่ยฮะ ยี่สิบจุดหก อะครับ
ค่ะ ลานนา
เป็นโลเดิมเมื่อสองวันก่อนนะครับถ้าถ้ายังไม่หลุดหรือว่ายืนแนวนี้ได้ก็ก็ยังพอพอลุ้นได้นะครับพอลุ้นเก็งกำไรได้
ค่ะพี่กัด แล้วแมคโครล่ะคะเป็นยังไงบ้างพี่
ก็โอเคครับ
แนวรับเท่าไหร่
มันจะค่อยๆมาเนาะอ๋อมันจะไม่ได้แบบซิ่งซิ่งมากนะครับแต่ว่าผมมองว่าถ้า ถ้ายืนยืนแถวเนี้ย สี่เอ็ด สี่ สี่เอ็ดจุดห้า อะไรตรงเนี้ยได้นะก็ก็ไม่มีอะไรนะครับก็สะสมนะครับ
ค่ะ พี่กัด
ภาพการฟื้นตัวจะค่อนข้างชัดนะเพราะว่าปีแล้วเนี่ยตัวโลตัสเนี่ยมันมากดดันกำไรแต่ปีนี้เนี่ยตอนนี้โลตัสฟื้นแล้วนะครับเพราะนั้นปีนี้
ค่ะ
จะจะค่อนข้างโอเคนะครับ
อืมพี่การ์ดหุ้น เอ็น แคป จะฟื้นบ้างไหมคะ
โอ้ตัวนี้ ยากจริงยากจริงครับ เพราะว่า
ยัง
มันมีเรื่องของตัวเขาเรียกธรรมาภิบาลเข้าไปอยู่อยู่ในนี้นะฮะเพราะว่า
อืม เอ็น แคป นะ เอ็น แคป
อ๋อ N cap เนาะไม่ใช่ A cap โทษทีครับ
ใช่ ใช่เอ็นแคป
N cap
จ้ะ
อ๋อ N cap ตอนนี้ยังอะนะฮะเนี่ยมันยังใต้เส้นสิบมาตลอดเลยเห็นไหมสีเหลืองอ่ะ
ค่ะพี่
โอ้เนาะก็ก็คงต้องรอให้ยืนเก้าบาทสามสิบก่อนนะฮะค่อยว่ากันถ้ายืนไม่ได้ก็
งั้นเดี๋ยวก็
สัญญาณยังไม่ชัดนะฮะ
ค่ะได้เลยขออีกสักสองตัวแล้วกันนะมีถามมาถึงตัวของเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้หายไปไหนละ เอ่อ ที อาร์ ซี ที อาร์ ซี
ที อาร์ ซี
อันนี้นี่
ที อาร์ ซี ก็เก็งกำไรแล้วกันนะฮะเออก็เก็งกำไรแล้วกันนะครับก็แนวรับประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะฮะส่วนแนวต้านก็ประมาณ ห้าสิบ นะครับ
ค่ะ ไอ อาร์ พี ซี ล่ะคะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอ
โอ้ตอบเร็วมากเลยเห็นไหม
นั่นน่ะสิพี่
ตอบเร็วมากเลยจริงๆคืออย่างนี้นะฮะคือ
เพราะมันอยู่ใต้เต้นใต้เส้นสิบ
อ่าด้วยด้วยอันนั้นด้วยนะฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยนักลงทุนเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมว่าสับสนเอาผมพูดตรงๆอย่างนี้เลยนะฮะสับสนคือกลุ่มโรงกลั่นคุณต้องแยกอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนให้ดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่พี่
จะได้เข้าใจนะฮะ
ค่ะ
อ่าผมเขียนอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นกลั่นนะฮะคือเป็นกลุ่มโรงกลั่น
อืม
คือตอนนี้ค่าการกลั่นเนี่ยดีจริงๆนะฮะถ้าคุณอยากเล่นที่เป็นค่าการกลั่นตรงๆนะคุณไปเล่นไทยออยล์
ท็อป
เอส พี อาร์ ซี
อืม
อ่า เอสโซ บี ซี พี บางจาก พวกนี้ค่าการกลั่นเยอะ
ค่ะ
นะครับ อ่าเปลี่ยนสีให้เป็น I I อ่าเดี๋ยวชดที สีเหลือง ไอ อาร์ พี ซี
ค่ะ
อ่าปตท ที ซี
อืม
เห็นไหมพวกนี้พวกนี้คือเคมีเยอะ
ค่ะพี่
ปิโตเยอะ พวกนี้คือปิโตเยอะนะครับนี่ผมแบ่งให้ดูแบบชาร์ตแล้วนะ
ค่ะ อืม
เพราะนั้นถ้าคุณอยากเล่นการกลั่นค่าการกลั่นตอนนี้มันขึ้นไปสิบเหรียญกว่าๆคุณเลือกโซนบนตัวสีฟ้า
ค่ะ
อ่ะตัวล่างเนี่ยค่าการกลั่นมีครับแต่ว่าสัดส่วนน้อยกว่าเคมีเคมีเยอะกว่า เพราะฉะนั้นราคาหุ้นจะวิ่งน้อยกว่า
อ๋อ
อ่าอันนี้แบ่งให้เรียบร้อยเลยนะคุณตามนี้เลยครับผม
ภาพเลย ค่ะ โอเคโอ้โหเพราะบางทีก็สับสนเนาะนึกคิดว่าเป็น
อ่า
ไอ อาร์ พี ซี จะเป็นตัวตรงกลั่น
คือคือสมมุติว่าเคมีดีสมมติว่าสเปดปิโตมาดีอ่ะให้คุณไปเล่นสองตัวนี้ อ่าตรงกว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าค่าการกลั่นแบบนี้คุณไปเล่นตัวสีฟ้าดีกว่า
อ๋อ อืม
อ่าอย่างเช่นนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลบนะแล้วเดี๋ยวผมให้ดูกราฟจะได้เห็นครับ
ได้เลยค่ะพี่
โอเคนะนะผมผมลบลบทิ้งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมเทียบให้ดูอย่างนี้ดีกว่าอ่า ลองดูกันชัดๆเลยนะฮะไทยออยล์ ไออาร์
อืม
พี ซี ปตท จี ซี อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะได้เห็นนะฮะว่าเนี่ยจริงๆเนี่ยตัว ตัวไทยออยล์เนี่ยเนี่ยตัวสีเหลืองเห็นไหมฮะมันเด้งมันเด้งเร็วกว่านะเห็นไหมมันเด้งขึ้นขึ้นเร็วกว่า
ค่ะ
ไอ้พวกนี้ไอ้เนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ยปตท จี ซี นี่เวลาลงลงหนักเลยเห็นไหม
อืม
เออเพราะนั้น คือใช่แหละ กลุ่มกลุ่มปิโต กลุ่มโรงกลั่นเหมือนกันแต่ถ้าคุณเข้าใจละเอียดมากขึ้นเวลาเลือกหุ้นมันจะมันจะถูกตัวได้มากกว่า
ค่ะ
อ่านั้นถ้าเล่นค่าการกลั่นตอนนี้ต้องเลือกไทยออยล์เลือกเลือกกลุ่มบนเลือกกลุ่มบนไทยออยล์บางจากเอสโซอะไรพวกนี้เอา
ค่ะ
นะฮะอืม
โอ้ชัดเจนเคลียร์มากเลยพี่กัดเอาล่ะพี่ทัพี่กัดปิดท้ายหุ้นตัวนี้ให้หน่อยสิถามกันมาหลายท่านเลย
ครับผม
บ้านปู
บันปูบันปูตอนนี้ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นสิบเนาะ นี่
อืม
นะฮะก็คงต้องรอแหละให้มันยืนสัก สิบเอ็ดห้า สิบเอ็ดหกอ่ะเราค่อยเล่น นะฮะถ้ายืนไม่ได้ก็ก็ก็ต้องรอคือแม้พื้นฐานมันจะดีเนาะแต่ว่าเวลาจังหวะที่เราจะเข้าอ่ะเราก็ต้องเลือกด้วยว่าเออเหมือนเหมือนตลาดมองแบบที่เรามองอ่ะเออไม่ใช่แบบลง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 คุณก็สวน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 ตลาดบางทีเกิด เกิดถ้าวันไหนเกิดถ่านหินลงล่ะ
อ่า
โอ้จบเลยอ่าเพราะนั้นพยายามเล่นล้อกันไปคือสัญญาณกราฟสวยแล้วก็ story ได้มันจะมันจะโอเคที่สุดนะครับ
อือฮึได้เลยมีคำขอบคุณจากพี่นักลงทุนบอกว่าแนะนำแบบนี้ชัดเจนมากๆได้ประโยชน์มากขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่กั๊ต
ผมยินดีครับ
โอ้แล้วก็อย่าลืมนะหลักสูตร เปลี่ยนเส้นเอ็นกับพี่กั๊ตอ่าตอนนี้ก็มีสอบถามกันมาเยอะมากเมื่อเช้าพี่กั๊ตก็อธิบายให้ฟังแล้วแหละว่าสอนอะไรยังไงถ้าใครสนใจอยากจะเรียนแบบพี่กระจังนะติดต่อทีมงานด่วนๆได้เลยนะคะแล้วพี่กระจังตอนนี้ก็เตรียมข้อมูลแล้วเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ ก็จริงๆเนื้อหาครบแล้วฮะเรียบร้อยเรียบร้อยคือครบถ้วนละนะก็ อยากให้นักลงทุนได้มาแบบ เขาเรียกเปิดมุมมองวิธีการเล่น swing trade แบบแนวของผมนะฮะแล้ว เอาเป็นว่าคือแต่ละคอร์สเนี่ยบอกแล้วว่า อย่างอย่างช่วงเช้าเนี่ยผมจะบอกละเอียดเนาะว่าแบบเราจะมีเรื่องของตัว
ค่ะ
หน้าเทรดหน้ากราฟอ่ะเออให้ชัดเจนเพราะว่าเราเข้าใจว่าผมเข้าใจว่านักลงทุนมาเรียนเพื่ออะไรคุณอยากได้ตรงนี้เพราะนั้นเราจะต้องอธิบายตรงนี้ให้ชัดเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้กลับบ้านไปแล้วทำเป็น
ค่ะ อืม
นะฮะผมจะเน้นตรงนี้เป็นพิเศษในทุกคลาสทุกคอร์สของผมเลยนะฮะเพราะนั้นไว้ใจได้เลยมั่นใจได้เลยครับว่าถ้าคุณ
อืม
ลงนะ ผมจะได้
อืม
วิธีการต่อยอดพัฒนาในเรื่องของการเทรดแบบสวิงตรงเนี้ยในในคอร์สเนี้ยได้อย่างชัดเจนจริงๆนะครับอืม
อืม ได้เลยพี่กั๊ตขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณเนี่ยคำแนะนำจากทางด้านพี่กระจังนะคะก็ใครสนใจที่จะเรียนในหลักสูตรของพี่กั๊ตนะ